สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคีย์บอร์ดและเมาส์เข้าไปใน OBS ง่ายๆนะครับ ไปทำแบบนี้นะฮะ ในคลิปไฮไลท์ของผมสำหรับใครที่อยากทำก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆนะฮะ ให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะ เว็บที่ผมจะทิ้งลิงก์ให้ แล้วกดอันแรกไปเลย มันก็จะได้ตรงไหนว่าไฟล์ดาวน์โหลด แบบนี้มานะฮะ ให้เรากดแตกไฟล์นะฮะ Extract here กดอันนี้นะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปเลย พอดับเบิลคลิกมาแล้วนะ ให้เราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้แล้วกดคลิกขวานะฮะ แล้วกดอันที่2ตรงนี้ฮะ แล้วก็เลือกหาตรงนี้ ถ้าใครที่อยากได้อะไรก็ลองเลือกดูนะฮะ เนี่ย เยอะแยะมาก เราจะหาอันที่เหมือนในคลิปของผมอะจำไม่ได้ โอ้นี่ไง กด close ไปนะฮะ แล้วผมก็จะเอาเพิ่มเข้าใน OBS นี่ฮะ กดบวกตัวนี้ไป แล้วก็กด Windows ตัวนี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดตรงงานตรงนี้นะ Automatic ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะฮะ สำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะ ก็ลองมาปรับตรงนี้ดู แล้วก็กดโอเคไปเลย มันก็จะได้แบบนี้นะฮะ นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งจะกลับมาทำช่อง YouTube แล้วผมจะกลับมาลงคลิปยาวๆเลยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย